สวัสดีครับพบกันคือเก่าครับกับช่องคนเดินดงเลาะป่าวันนี้มาเยี่ยมมาเยียนเซียนตั้มครับผม อ่าเซียนตั้มเฮามีนกหลายไปเข้าแววๆว่านกหลาย เลยมาเยี่ยม เซียนเฮาผมครับนกเพิ่น นี่ครับโอ้มีแต่โต ตัวนั้นจบเหงาเติบอยู่ตัวนั้น ผมครับนกเชลยเพิ่น นี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าโตครับผม นี่กรงร่วม นะครับ นี่มาเยี่ยมน้องทรายเนาะ เยี่ยมน้องทรายก็ถือโอกาสถ่ายนกให้เบิ่งน้ำครับ นกไม้ครับ มีขลมจักตัวอยู่นี่ ตัวนี้แม่นมีขลมบ่
ตัวนี้บ่มี
บ่มีเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้เด้ มีบ่ตัวนี้
ตัวนี้มีแน่ตัวมีอยู่
เออตัวนี้มีขลมเนาะเลี้ยงเลี้ยงลงไปนี่นกขลมเบิดบ่
เออ
เอาครับนกขลมเบิดสุดโตเลย มีคัดมีโนนครับผม นี่ก็ นกไม้นกไม้เนาะ
เออ
นกไม้ขลมครับผม นี่ขลมครับ อ่านี่ขลมสุดโตเลย ถ่ายเบิ่งให้ อยากตื่นแน่เนาะนกไม้คงกระไดเนาะ นกไม้คงกระไดครับผม ไปเวียนเยียมายำน้อง เป็นนกหลาย คนคัดไว้ครับไอ้พวกคัดไว้เนาะ ผมมีข้าวล่มมีมีหนุน หนุนมีซับ โอ้ นี่ครับ เห็นบ่ ไม่ก็อีกดินแน่เนาะ สิแบ่งอยู่บ่นกไม้ข้าวล่มนี่
เออแบ่งอยู่
แบ่งอยู่เนาะตัวละ ตัวละจักแดง
บ่แบ่งหรอก ตามอันนี้
แบ่งตัวละจักแดงเอาจังสี่เนาะเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรให้ ให้ คุยกันเองเนาะคุยกับเซียนเพิ่นเอาว่าเพิ่นสิแบ่งเสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงกลางก็มีเนาะ ถ้าเพิ่นแบ่งนกไม้เพิ่นสิแบ่งจักบาทรวมส่ง ค่าส่งก็ตั้งไว้อยู่วาง อ่าหกร้อยครับผม ตำรวจส่งไกลเนาะมันก็อยากแพงแน่เนาะค่ารถเพิ่นดูแลให้เป็นพิเศษเนาะ ครับ ใส่นกต่อเอามาให้เบิ่งนะบ่แบ่งก็อยากเบิ่ง ใส่นกต่อตัวมันหมานคือได้ข่าวว่ามันหมานแท้
บัดบ่ค่อย
เออบ่แบ่งก็บ่เป็นหยังแต่ว่า สิพาเพิ่นมาเบิ่งนกมันหมานนะมันเป็นแนวจั่งใด ถ้าผู้เพิ่นอยากเลี้ยง เบิ่งตัวอย่างมัน ครับถ้าเซียนเพิ่นลงมาก่อน
เถียงเอาไปทายถ้ำบ่ผมมีหลายตัวอยู่เด้
เถียงก็มีหลายอยู่ครับ
หลายอยู่ ใช่ เขาเบิ่งแม่พูดอยู่ข้างหน้า
ข้อนกเขาครับมื้อนี้
อยู่ห้องน้ำพุ่นก็มี
ข้อนกเขาข้อนกเขา
เออถ่ายให้เขาเจ้าเบิ่งซื่อๆดอก
คุณครับ โอ้หลายขนาดครับติดต่อเพิ่นเลยเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ให้เนาะให้น้องชายผมนี่แหละเพิ่นแบ่งตัวใดก็ให้เพิ่นแบ่งเนาะคุยกันเอง นี่ละเอา
แค่นี้
เออแค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้ ใส่ตัวใดนกต่อกระจมตัวมันหมานเนี่ย
ตัวนี้ริ้วต่อกระโจมได้อยู่
ตัวนี้บ่ ริว ริวตันหรือว่าริวธรรมดาเฟื่อง
มีเฟืองอยู่ริ้วเฟือง
มีหอยแหน่จักหน่อยเนาะโดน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 จังมีกุกเนาะ
เออ เดี๋ยว
โอ้
ค่าลมอยู่
เสียงใดนี่
เสียงหน่อย
เสียงหน่อยครับค่าลมเป็นริวหอยเนาะทอกระโจมก็ได้พะเนียดก็ได้ครับ ตัวนี้ดิ
เออนกพะเนียดตัวนั้น
พะเนียดเสียงใดนี่
เสียงใหญ่ตัวเสียงกลางไปหาใหญ่
โอ้เสียงกลางไปหาใหญ่ครับโอ้กงเครื่องงามใส่กงกงไผเฮ็ดนี่
ทางเหนียว
โอ้สร้างแหยมครับกงสร้างแหยมครับผม ให้ได้กงต่อก็โทรหาสร้างแหยมนะครับนี่กงเพิ่นก็เฮ็ดงามอยู่
ตัวตัวนี้ก็ ตัวกระโจมเพื่อนตัวนี้
เพิ่นก็ต่อจมมานี่
อืม
อ๋อ
ถ่ายเอาซ้ำมันเฮ็ด
ฟังฟังฟังเสียงครับ อ่า ตัวนี้ริวริวเฟืองครับตัวนี้ ตัวตัวนั้นกุ้งนึ่งบ่ตาม
เออกูหอยอยู่
กุ้งหอยเนาะ
เป็นลูกกระโจม
โอ้กุ้งหอยว่าไง เดี๋ยวออกริวกระเทือนเนาะ อ๋อเป็นนกต่อกระโจมเนาะสองตัวนี้เนาะ
เออ
ตัวนี้พะเนียด
เออ
อ่าครับก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นแบ่งบ่แบ่งก็โทรมาถามเบิ่งเนาะผมมามื้อนี้ พอดีผ่านมาทางนี้ก็ใส่ให้น้องใส่เพิ่น ถ้าเพิ่นอยากแบ่งครับ มึงโตมัน นี่ครับ มึงต้นมึงโตมันเนาะ เสียงหน่อยต่อกระโจมคือกัน ต่อกระโจมครับผม นี่ ตัวนี้ต่อพะเนียดเนาะ พะเนียดนี่เสียงใหญ่บ่ต่ำ
เออ
มีขลมแน่อยู่บ่พะเนียดนี่
เออมีเนี่ย
นี่ครับนกโตพะเนียดนี่ขลมสนใจก็เดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทร ไว้ให้น้อง ก็โทรหาเพิ่นเด้อครับเด้อวันนี้ก็มี โอกาสได้แวะเวียนมา หาน้องชาย ครับนกไม้คือกันครับนกไม้เพิ่นก็จะแบ่งอยู่ นกไม้พวกมีคารมก็มีเพิ่นคัดไว้หลายตัวอยู่นะ
นกต่อได้ก็แล้วแต่สิคุยกันว่าซั่น
เออ แม่นครับนกต่อได้นี่ละสามตัวนี่แล้วแต่สิคุยกันกับเพิ่นครับ คุยกับเจ้าของเพิ่น บ่แพงครับราคาจับต้องได้ ครับ นะหมอนี่คือเฮ็ดดีแท้หมอนี่
พูดตัวหนึงพูดอยู่ทางงัวถ่ายเอาเนี่ย
ตัวนี้คือเสียงม่วนแท้
เสียงดีอยู่เด้อ
นกไม้หรือนกหัดนี่
ลูกหัดตัวนี้
โอ้นกฝึกเนาะ
เป็นนกพะเนียด
นกพะเนียดเนาะนกฝึกเนาะ
เออได้สองตัวนี่
โอ้ ไปสองตัวแล้วว่าติ พอเบิ่งตัวมันก็น่าคือเฮ็ดดีแท้ น่ะมึงครับ ฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นฟังเสียงมันก่อนเอามาเบิ่งบาดนี่คือเสียงม่วนดีอยู่อ่าเตือนลงจะเตือนฟังเบิ่งกันนะเออเอาเอาเอาหมอนี่ที่ขึ้นไว้ก่อนเออนกฝึกเนาะนี่เนาะนกฝึกครับนกฝึกโอ้ตัวนี้ก็งามอยู่ครับนกฝึกนี่แล้วครับอยากเบิ่งตัวใดก็สอบถามเข้ามาครับเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เนาะนกอยู่จังหวัดอุบลครับตำบลหนองทันน้ำอำเภอกุดข้าวปุ้นครับผมอยู่จังหวัดอุบลครับผมบ้านรวมไทยเนาะใครอยากมาเบิ่งก็เพราะช่วงนี้โควิดบ่ต้องมากอะไรครับช่วงนี้ <laughs> โควิดหลาย <laughs> โทรคุยกันเปลอดปลอดภัยนะครับเนาะปลอดภัยสำหรับผู้มาแล้วก็ผู้อยู่เนาะช่วงนี้โควิดเฮายังระบาดอยู่เพิ่นก็มีลูกน้อยพอดีนะครับผมก็บ่อยากบางเทื่อเฮามาทางไกลเฮาบ่ฮู้เนาะนะครับใส่ละเส้นตำพุ่นแหน่สวัสดีแฟนๆท่านนะครับผมนี่แหละครับติดต่อพวกนี้ละเดี๋ยวผมจะเอาสอบถามกับผมจะเอาเบอร์โทรลงให้เนาะนะครับสวัสดีครับพี่นาพี่นายพอกันไหมครับผมตอนนุกมันมันครับ